เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง ก็พบกันอีกเช่นเคยในสถานีโลกสีขาวชาวโคราชทางแอปพลิเคชัน Zoom หรือชมย้อนหลังทาง Facebook หรือทางช่อง YouTube สำหรับวันนี้อาตมาก็อยู่ที่เมืองคัสเซิล นะเมืองคัสเซิลณวัดไทยคัสเซิล <laughs> นะบรรยากาศเหมือนประเทศไทยเลยนะบอกว่าอยู่ต่างประเทศจริงเลย <laughs> ก็ ขึ้นชื่อว่าวัดไทยนะ อ่ามีอยู่ทั่วโลก ที่ไหนมีวัดไทยที่นั่นก็คือประเทศไทย จะเป็นศูนย์รวมนะคนไทยก็จะมาภาษาไทยอาหารไทย และอะไรที่เป็นไทยๆนะ ภาษาไทยก็ มาทางโคราชทางอีสานนี่จะเยอะสุดนะ <laughs> นะเพราะว่าอันนี้โยมอ่าคุณโยมที่นี่ก็ไป พาไปชมเมืองก็โอ้คนกาฬสินธุ์ <laughs> คุยกันรู้เรื่อง <laughs> คนโคราชคนกาฬสินธุ์คุยกันรู้เรื่องอืม ก็ ถ้าพระภิกษุท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงท่านก็สามารถ เผยแผ่ธรรมะได้ทั่วโลกอืม อ่าถึงแม้หากคุณหมอ คุณหมอแพรวไม่ได้มาจาริกนะเผยแผ่ธรรมะแต่ก็ได้สนับสนุนส่งเสริมสุขภาพของพระภิกษุสามเณร ที่ท่านจะแข็งแรงกาย มีกำลังในการศึกษาปฏิบัติ สั่งสอนอืม แล้วก็มีพระที่จะสืบทอดคำสอนแล้วเผยแผ่ไปทั่วโลก ถึงกันบุญถึงกันนะ ก็ก็ขออนุโมทนาตรงนี้ด้วยและให้ คุณหมอแพรวได้บุญกับอาตมาทุกๆบุญด้วย นะ อ่า อ่าเข้าเรื่องของเรานะ <laughs> เดี๋ยวบรรยายเสร็จอาตมาต้องรีบออกไปข้างนอกอีก <laughs> อ่าก็ การการไปเดินเฉยๆนี่คือการเผยแผ่นะ อ่าเมื่อวานก็ยังมีคนเข้ามาพูดมาคุย
เจ้าค่ะ
อ่ามาทักมาทายเกี่ยวกับพุทธศาสนาเกี่ยวกับ อะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็ อ่าคุณฝึกกังฟูหรือเปล่า <laughs> วัดเซาหลินหรือเปล่า ก็ต้องบอกเขาว่าแล้วแล้ววิชาตัวเบาของ ของพระนี่อันไหนยอดเยี่ยมที่สุดนะ บอกว่าโอ้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการทำสมาธิ <laughs> ต้องบอกเขาอย่างนี้นะ เออเขาจะมาทำท่าแม่ไม้มวยจีนใส่เราก็ต้องนิ่งๆ <laughs> ก็ อ่าสุดยอดของวิชาคือการทำสมาธิบอกนี่เหาะได้นี่ยังไม่เท่าไหร่ต้องต้องนั่งสมาธิ ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นหรือเป็น คนที่มีความสนใจอืม เนาะก็เนี่ยเดินไปเฉยๆคือการเผยแพร่ แค่เขาได้เห็นเขาก็เข้ามาสนทนาสอบถาม วันนี้ก็จะไปเดิน <laughs> ไปเดินให้ฝรั่งเห็นหน่อยแล้วก็เขาก็จะเข้ามา สนทนาสอบถามพูดคุยเราก็ได้แนะนำเข้าไป เอาคำถามนะ จะมาเข้ามาคำถามแวะไปเรื่องอื่น ในช่วงใกล้เข้าพรรษาอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ <coughs> คำถามที่หนึ่ง เข้าพรรษา ชาวพุทธแต่ละนิกายมีพิธีกรรมอย่างไรบ้าง เช่นมหายาน วัชรยาน ตันตระ เถรวาท และช่วงเวลาต่างกัน หรือตรงกัน แล้วก็รวมไปถึง เถรวาทของแต่ละประเทศด้วย ประเทศใกล้เคียงเนี่ย ลาว พม่า กัมพูชา ไทย เวียดนามเนี่ย เวียดนามก็ใกล้ๆอืม เอ๊ะเข้าพรรษาต่างกัน มีอะไรคล้ายคลึงกันเวลาเหมือนกันไหม ก็จะมีข้อมูลอยู่ใน มีผู้รวบรวมมา เพราะเรื่องนี้ไม่มีในพระไตรปิฎกนะ เพราะในสมัยพุทธกาลเนี่ย พุทธศาสนายังอยู่แค่ ภูมิภาคหนึ่ง ภูมิภาคเดียว ซึ่งเป็นวัฒนธรรมเดียวกัน ภาษาเดียวกัน ดินฟ้าอากาศเหมือนกัน นั้นทุกอย่างก็ยังเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน ตามที่พระองค์ได้บัญญัติคือหลังวันอาสาฬหบูชา นะตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำ ยาวไปถึงอีกสามเดือน นะหลังวันอาสาฬหบูชาคือวันเข้าพรรษา นับไปสามเดือน นะหลังนั้นออกพรรษาปุ๊บอีกหนึ่งเดือนก็เป็นช่วงฤดูกาลกฐิน สิ้นสุดฤดูฤดูกาลกฐินคือวันลอยกระทง นะวันเพ็ญเดือนสิบสองนั่นคือสิ้นสุดฤดูกาลกฐิน นะ เข้าพรรษาสามเดือนกฐินหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นช่วง สี่เดือนเนี่ยนับจากเข้าพรรษาไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ชาวพุทธจะสั่งสมบุญกัน ส่วนประเพณี มีความแตกต่างกันก็เมื่อพุทธศาสนา มีการเผยแผ่ไปทั่วโลก ไปทางเส้นทางสายไหม นะจากอินเดียไปถึงเมืองจีน จากเมืองจีนไปเกาหลีจากเกาหลีไปญี่ปุ่น จากยุคพระเจ้าอโศกก็เผยแผ่มาถึงดินแดนสุวรรณภูมิ ก็จะเป็นทางเชื่อมกันมาก็ถ้าถ้าเป็นทางบกเนี่ย ก็จาก อินเดีย ฉลับมาถึงบังคลาเทศถึงพม่าพม่ามาไทยก็จะมี ทาง ทางบกทางทะเลนะ เมื่อศาสนาพุทธเผยแพร่ไปทั่วโลก วัฒนธรรมท้องถิ่นที่แตกต่างกัน <coughs> แล้วก็ดินฟ้าอากาศที่แตกต่างกัน ฤดูกาลที่ไม่ตรงกัน ทางนิกาย มหายานเนี่ยตันตระวัชรยานต่างๆเนี่ยเป็นนิกายใหม่ที่เกิดขึ้นโดยยึดถือเอา เอาพระดำรัสที่ว่าทำวินัยเล็กน้อย เมื่อกาลสมัยเปลี่ยนไป สังคมเปลี่ยนไปก็สามารถแก้ไขเพิกถอนเสียได้ ส่วนในทางเถรวาทดั้งเดิมก็คือ นิกายฝ่ายใต้บอกเป็นอ่าแยกเป็นนิกายฝ่ายใต้นิกายฝ่าย นะ นิกายฝ่ายใต้คือเถรวาทเป็นส่วนใหญ่นิกายฝ่ายเหนือเป็นมหายานวัชรยานตันตระ อ่าไปถึงปัจจุบันก็มีนิกายเซนขึ้นมาอีก นิกายฝ่ายเหนือก็จะมีการปรับปรุง เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแก้ไข ส่วนนิกายฝ่ายใต้ ศรีลังกา พม่าลาวไทยเนี่ย กัมพูชาจะไม่เปลี่ยนแปลง นะนิกายฝ่ายใต้ยังถือเอาวันเข้าพรรษาดั้งเดิม คือ หลังวันวิสาขะ แต่จะมีการต่างกันนิดหนึ่งนะปฏิทินเรื่องจันทรคติ ประเทศลาวจะเข้าพรรษาช้ากว่าไทยวันหนึ่ง นะ หนึ่งวันนะ ก็คือ เพราะนั้น ช่วงออกพรรษาไปดูบั้งไฟพญานาคนี่ พญานาคก็เอาเอาเอาใจทั้งคนไทยและคนลาวนะก็เอาสองวันเลย ก็พญานาคก็งงงงวันตามมนุษย์เหมือนกันอ่ะก็ก็เอาสองวันเลยแล้วกันก็จะมีบั้งไฟขึ้นอยู่สองคืน นะอ่ะคืนไหนจะมากคืนไหนจะน้อยก็อยู่ที่ว่านาค เอ่อนาคไทยหรือนาคลาวเยอะเหมือนกัน ก็เข้าพรรษาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลบศักราชซึ่งเป็น เป็นประวัติศาสตร์ในยุคโบราณนะ นะ เป็นเรื่องการเมืองด้วยแต่เดิมเนี่ยก็วันจันทรคติตรงกันหมดเลย แต่เมื่อมีความเห็นไม่ตรงกันในชนชั้นปกครองในยุคนู้นแหละยุคกรุงศรีอยุธยาจึงมีพิธีปรับจึงมีการลบศักราชคืออะไรเหมือนทำให้วันให้มันหายไปวันหนึ่ง ทำให้ วันไม่ตรงกัน นะ ก็เลยคลาดเคลื่อนมาหนึ่งวันในในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย นะตอนนั้นนะกรุงศรีอยุธยาเรืองอำนาจ ก็ มีการทำนายทายทักก็มาจาก ท่านผู้รู้โหร ก็มีมีประเพณีลบศักราชจึงจึงเกิดพิธีลบศักราชขึ้นมา ทำพิธีกัน อลังการมากอ่ะปุ๊บ กลายเป็นไม่ตรงกัน จาก ขึ้นสิบห้าค่ำกลายเป็นสิบสี่ค่ำอย่างนี้ขยับเหมือนขยับถอยหลังมานะ ก็ทำให้ต่างกันเพียงแค่วันเดียว แต่หลักๆทุกอย่างก็ยัง ใกล้เคียงกันค่อนข้างตรงกันนะ ก็ยังอยู่ในช่วงสัปดาห์เดียวกันเอางี้แล้วกันอยู่ในช่วงสัปดาห์เดียวกันคือต่างกันนิดนึง ก็ยัง เป็นกระแสเดียวกัน เวลา ใกล้เคียงกัน ส่วนนิกายฝ่ายเหนือเนี่ย เนื่องจากดินฟ้าอากาศที่แตกต่างกัน จึงมีการปรับปรุง แก้ไข นะ ทาง นิกายฝ่ายเหนือส่วนใหญ่ จะไม่มีธรรมเนียมเข้าพรรษา แต่ที่จริงแล้วเนี่ยฝ่ายมหายานในจีนจนถึงญี่ปุ่น ต่างเข้าต่างก็เข้าพรรษาเช่นกัน แต่จะมีระยะเวลาสามเดือนเท่ากันด้วยอ่ะ ยังถือเอาตามโบราณนะ ต้องมีระยะเวลาสามเดือนที่จะอยู่นิ่งๆอยู่กับที่แล้วประพฤติปฏิบัติธรรมกัน เพียงกำหนด ฤดูกาลที่แตกต่างกันตาม สภาพภูมิกะภูมิอากาศ การเข้าพรรษาของมหายานจะเรียกว่าการเข้าพรตสามเดือนนะ เข้าพรตนะนะเข้าพรตสามเดือน หรือ จะเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นการหยุด พักผ่อนเพื่อสงบกายสงบใจ ในจีนจะเริ่มปฏิบัติตั้งแต่พระวินัยของฝ่าย ฝ่ายนิกายของเราเนี่ยเข้ามา คือประมาณช่วงราชวงศ์ฮั่นถึงราชวงศ์หนานเป่ยอันนี้ก็เป็นช่วงประวัติศาสตร์ไป ส่วนในญี่ปุ่นก็เริ่มมาตั้งแต่ศตวรรษที่เจ็ด พ.ศ. เจ็ดร้อยกว่าๆ ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋งอืม เดี๋ยวพระถังซัมจั๋งท่านก็บันทึกไว้หมดนะ การเข้าพรรษาในชมพูทวีปมักเข้าช่วง ช่วงเดือน อ่ากลางเดือนห้าถึงกลางเดือนแปด หรือกลางเดือนหกถึงกลางเดือนเก้า ส่วนในประเทศไทยเดี๋ยวนี้มักจะเข้าเดือนที่แปดไปออกเดือนที่สิบเอ็ด แว่นแคว้นต่างๆตามเอเชียกลางเช่น แคว้นตุสระ แถบซินเกียงในในปัจจุบันนะ สมัยในยุคนู้นนะยุค พันกว่าปีที่แล้วคือซินเกียงเนี่ย ทางซินเกียง จะเข้าพรรษากลางเดือนสิบสอง <laughs> กลางเดือนสิบสองนะ จนถึงกลางเดือนสามปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพฤดูกาล นั้นในยุค ตั้งแต่พันปีที่แล้วเนี่ยการเข้าพรรษาก็ไม่ตรงกัน เพราะว่าฤดูกาลมันมันคลาดเคลื่อนตามสภาพภูมิอากาศ นั้นคณะสงฆ์ก็เลย ปรับเอาตามความเหมาะสมเรียกว่าบูรณาการตามความเหมาะสม ในพื้นที่ที่ตน ออยู่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่วนในจีนถือเอาพระวินัยตามนิกายคุปตะโดยเข้าพรรษา เดือนสี่ถึงเดือนแปด แต่ในทางปฏิบัติทางจีนและญี่ปุ่นจะเข้ากันกลางเดือนสี่จนถึงกลางเดือนเจ็ด ที่แบ่งวันกันคาดว่าเพราะให้ตรงกับ ให้ตรงกับการกำหนดฤดูกาล นะ ก็ เพราะฉะนั้น ถ้าจะสรุปก็คือ นิกายต่างๆนะนิกายต่างๆมีการ อยู่นิ่งๆสามเดือนแต่จะเรียกต่างกัน นะ ทางประเทศไทยก็เรียกว่าการเข้าพรรษาก็คืออยู่พักผ่อนช่วงหน้าฝน ส่วนทางมหายานทางนิกายอื่นๆเขาจะเรียกว่าการอยู่พจน์ หรือนิกายเซนเนี่ยเขาจะเรียกว่าการบำเพ็ญภาวนาอย่างอุกฤษนะ ตลอดสามเดือนนะนิกายเซนที่เน้นการนั่งภาวนาอย่างเดียว ก็จะมีช่วงสามเดือนที่นิกายเซนต้องอยู่ กับที่แล้วปฏิบัติอย่างจริงจัง อืม ก็จะอยู่ในช่วงกลางเดือนสิบสองถึงกลางเดือนสามเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้น การเข้าพรรษา นิกายฝ่ายใต้เถรวาทยัง ถือเอาธรรมเนียมดั้งเดิมคือหลังวันอาสาฬหบูชา ส่วนนิกายฝ่ายเหนือ นิกายมหายานวัชรยานตันตระ ก็จะถือเอาตามภูมิอากาศ ของแต่ละประเทศ หรือบางทีบางปีเนี่ยภูมิอากาศบางปีก็จะไม่ตรงกันนะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีอะไรตายตัวว่าจะเข้าพรรษาเมื่อไหร่ โดยส่วนตัวอาตมาก็เคยคุยกับพระนิกาย อ่าอนัมมนิกายคือพระเวียดนาม ท่านก็บอกเหมือนกันว่าเข้าพรรษาก็ แต่ละปีจะไม่ตรงกันแต่เหมือนจะมีมตินะ จะมีมติของสังฆะ คือของสังฆมณฑลในนิกายนั้นๆว่า จะ พระมหาเถระหรือ อ่า ผู้ที่ มี หน้าที่ในการที่จะประกาศต่างๆเกี่ยวกับความพร้อมเพรียงของสงฆ์ ในนิกายนั้นๆ จะประกาศออกมาว่าอ้าวปีนี้เป็นปีอะไรอ่ะปี ชวดฉลูขานเหมือนเหมือนไทยอ่ะนะ อ้าว อย่างนั้นอย่างนี้อ้าวปีนี้จะมีการเข้าพรรษาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ เขาก็จะประกาศกัน แล้วสงฆ์หมู่ใหญ่ ส่วนใหญ่ในนิกายนั้นก็จะถือเอาตามนั้น นะ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติไปตามตามจารีตของแต่ละนิกายนิกาย ก็ นี่เป็นอ่า ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่ง มาดูข้อที่สอง เถรวาทแต่ละประเทศเช่นไทยศรีลังกาเมียนมาพม่าเวียดนาม ช่วงเวลาพิธีกรรม ต่างกันหรือตรงกันหรือไม่ ธรรมเนียมของฆราวาสนะธรรมเนียมของฆราวาสที่จะ ญาติโยมที่จะเข้ามาอุปถัมภ์หรือมีประเพณีเฉลิมฉลองเนี่ย ที่เห็นกันหลักๆส่วนใหญ่จะเป็นนิกายเถรวาท ส่วนนิกายมหายานตันตระนี่เขาจะค่อนข้างเบาบางนะ เพราะพระภิกษุส่วนใหญ่ในในมหายาน ต้อง จำนวนไม่น้อยต้อง ต้องแสวงหาปัจจัยสี่ด้วยตนเอง ไม่มีการบิณฑบาต นะ พระต้องปลูกผักปลูกข้าวต้องทำอาหาร ต้อง เอ่อต้อง พูดง่ายๆลำบาก <laughs> ลำบากกว่าพระไทยนะอ่าลำบากกว่าพระไทยเพราะว่าอ่า เป็นความที่ว่าเบาบางประเพณีวัฒนธรรมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะ เมืองจีนนี่มีบิณฑบาตครั้งสุดท้ายก็ไม่รู้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ก็คือมีพระจีนมาบิณฑบาตร่วมร่วมพิธีบิณฑบาตกับพระไทยนี่โอ้ท่านปลื้มน้ำตาไหลบอกว่าที่เมืองจีนนี่ไม่รู้บิณฑบาตครั้งสุดท้ายนะมันกี่ร้อยกี่พันปีที่แล้ว นะลองไปบินตอนนี้นี่มันก็ไม่มีใครใส่แล้วก็ดีไม่ดีผิดกฎหมายเขาอีก นะ นั้นประเพณีการที่จะเข้าไปอุปถัมภ์ดูแล พระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ ทางนิกายเถรวาทเราเนี่ยค่อนข้างมั่นคงเหนียวแน่นอยู่ นะนั้นช่วงเข้าพรรษา ประเพณีต่างๆ ที่เห็นชัดเจนก็คือในนิกายเถรวาท ก็ ยังถือเอาธรรมเนียมดั้งเดิมที่ว่านางวิสาขา ขอพรพระพุทธเจ้าว่าช่วงเข้าพรรษาขอให้พระองค์อนุญาตให้ภิกษุสามารถรับผ้าอาบน้ำฝนได้ นะ รับผ้าอาบน้ำฝน ก็จึงประเพณีเป็นประเพณีนี้จึงเป็นปฐมเหตุตั้งแต่ครั้งพุทธกาลว่าเมื่อถึงคราวเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชนจะน้อมนำผ้าวัสสิกะสาดกอืมบอกนะวัดผ้าวัสสิกะสาดก ในคำกล่าวของเราเราจะกล่าวว่า วัดวัสสิกะสาติกานิสาปริวารานิใช่ไหมเอ่ย ขอพระสงฆ์จงรับผ้า ผ้าอาบน้ำฝนบางทีก็แปลทับตรงตัวขอจงรับผ้าอาบน้ำฝน บางทีก็ใช้คำว่าขอจงรับผ้าวัสสิกะสาดก ความหมายคือผ้าอาบน้ำฝนนั่นเองนะ ประเพณีประเพณีนี้เป็นปฐมเหตุตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ที่นางวิสาขาได้ทูลขอ ส่วน นิกายอื่นๆนะนิกายอื่นๆเนี่ย เขาไม่ได้นุ่งห่มเหมือน นิกายดั้งเดิม นะเถรวาทเนี่ย นิกายฝ่ายใต้ยังใช้เครื่องทรงผ้าห่มเหมือนเดิม นุ่งสบง ทรงจีวร ทอดผ้าสังฆติทับ สองพัน ปีที่แล้ว จนถึงบัดนี้ก็ยัง เหมือนเดิม ประเพณีก็จึงคงเดิม มีผ้าอาบน้ำฝน แล้วครูบาอาจารย์หลายที่นะ ก็เวลาสรงน้ำท่านก็จะ สรงกลางแจ้ง <laughs> นะหรือเป็นเป็นที่เป็นลานสงฆ์ใหญ่ๆที่พระท่านจะใช้สอยร่วมกันอืม
เจ้าค่ะ
ยิ่งสามเณรนี่จะสนุกมากเลย <laughs> สามเณรร้อนเวลาสรงน้ำนี่จะสรงน้ำด้วยกันนี่ก็จะมีผ้านุ่งนะ จะไม่จะไม่เปลือยกายอาบนะเปลือยกายสรงน้ำนะผิดผิดพระวินัย ก็ จะสรงน้ำโดยมีผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็ สรงน้ำไปหรือบางทีผ้าอาบน้ำฝนนั้นก็มาใช้แทนผ้าสบงในคราวที่ว่า ผ้าสบงนั้นเอาไปซักหรือไปอะไรต่างๆก็จะนุ่งผ้าอาบน้ำฝนแทน พอจำวัดตื่นเช้าขึ้นมาสบงแห้งก็เอามานุ่งต่ออย่างนั้น ประเพณีนี้จึง ดำรง ต่อมาถึงปัจจุบันส่วนนิกายอื่นเนื่องจากท่านมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกาย นะ ตามที่เราเห็นนะ ท่านก็ไม่มีผ้าอาบน้ำฝนนะเพราะเพราะเพราะว่าเครื่องแต่งกายไม่เหมือนเดิมจากครั้งพุทธกาลแล้วนั้นประเพณีการถวายผ้าน้ำฝนเนี่ยจึงไม่มีในนิกายมหายาน แต่ก็จะมีการถวายจีวรหรืออะไรอย่างอื่นไป นั้นผ้าวสิกะสาดกในนิกายอื่นจึงไม่มี ประกอบด้วยเป็นประเทศเมืองหนาวนะ เป็นประเทศเมืองหนาว การที่ท่านจะมา นุ่งผ้า นุ่งผ้าผืนเดียวแล้วแล้วสรงน้ำนี่ มัน มันสิยากหลายต้องบอกอย่างนี้เนาะ ก็เลยก็จะเป็นอีก อีกจารีตหนึ่งที่ความที่ว่าดินฟ้าอากาศไม่เหมือนกัน ต่อมา ประเพณีการแห่เทียนเข้าพรรษา มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลหรือไม่เข้าอาบผ้าอาบน้ำฝนนี่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เทียนเข้าพรรษาเนี่ย การเฉลิมฉลองนะต้องบอกว่าที่ มีปรากฏอยู่ในอรรถกถาหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ ที่จะมาทำเทียนสวยๆเอาแบบที่เราเห็นใช่ไหมเอ่ยว่าคนไทยจะคุ้นกันใช่ไหมว่าแห่เทียนเข้าพรรษาเพื่อจะเอาเทียนมาทำเป็นรูปอันนั้นรูปนี้สวยๆต้องมีจำหลักอ่าเทียนต้องมีลวดลายตกแต่งแล้วก็เอามาถวาย ช่วงเข้าพรรษา ประเพณีนี้เนี่ยเพิ่งมามีทีหลัง เกิดขึ้นเพราะความศรัทธานะ ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีสติปัญญาแล้ว อยากจะถวายของที่ปราณีตด้วยความที่ว่า ในช่วงเข้าพรรษาจะเป็นช่วงที่พระภิกษุสามเณรท่านจะศึกษาปฏิบัติอย่าง อย่างจริงจัง โยมก็มีดวงปัญญาว่าเมื่อท่านจะศึกษาท่านต้องใช้แสงสว่าง จึงเอาในพรรษานี้เอาเทียนมาถวายเยอะๆเลยเอาหลวงพ่อหลวงพี่หลวงเณรนะ ท่านจะลุกขึ้นมาทำความเพียรช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งท่านก็ต้องจุดเทียน นะ อันนี้อาตมาเคยเห็นนะตอนสมัยเป็นสามเณรเนี่ย ติดตาม ครูบาอาจารย์ไปที่ จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นวัด หลวงพ่อ หลวงปู่ทองทิพย์ <laughs> บางนี้สายขลังจะรู้จักท่านนะหลวงปู่ทองทิพย์เนี่ยเคยอยู่ภูเขาควายมาตั้งสี่สิบปี ตอนหลังท่านก็ มาสร้างวัดสร้างอะไร อาตมาก็ไปไปกับครูบาอาจารย์ท่านไปกราบท่านไป ขอบารมีท่านนะ พอสักประมาณตีสองนะจะเห็นแสงเทียนน่ะจะเห็น เอ่อเทียนน่ะมีคนน่ะถือเทียนมา แล้วก็ปัก แล้วก็ปฏิบัติธรรม อาตมาก็จำวัดอยู่เป็นเณรนะ ก็เห็นแสงสลัวสลัวอ้าวแสงเทียนอะไรมาเยอะแยะท่านก็ค่อยๆเดินกันมา ปักแสงเทียนบางองค์ท่านก็จะเดินจงกรมบางองค์ท่านก็จะนั่งสมาธิคือท่านก็จะปรารภความเพียรกัน ตั้งแต่ตอน อ่ะก่อนอรุณก่อนรุ่งอรุณนะ พอใกล้สว่างท่านก็ไปบิณฑบาตกัน นี่เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ แต่ว่าในครั้งร้อยปีพันปีที่แล้วนี่ หลวงพระหลวงเณรท่านมีความเพียรยิ่งกว่านี้ นั้นก็เป็นดวงปัญญาของญาติโยมที่ว่า ในช่วงเข้าพรรษาจะมีการประพฤติปฏิบัติธรรมศึกษากันอย่างจริงจัง โยมก็น้อมเทียนมาถวาย พร้อมกับผ้าวสิกะสาดก ส่วนประเพณีการแห่เทียนแบบสวยๆเนี่ย ตามที่อาตมาค้นดูเอาเฉพาะในประเทศไทยก่อน ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย อ้างอิงบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดคือ สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสาม อืม แต่มีที่เก่ากว่านั้นในของจังหวัดอุบลราชธานี ประเพณีการแห่เทียนเข้าพรรษาเนี่ยของโคราชเนี่ยยังสู้อุบลเขาไม่ได้นะ ของอุบลเขาเนี่ย เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีการทำต่อเนื่องกันมายาวนาน ตามหลักฐานเนี่ยที่สืบเอกสารได้เมื่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีที่แล้ว โอ้โหรัชกาลที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ มีบันทึกอย่างนั้นอย่างนี้ใครทำอะไรยังไงนะ หลวงไหนพญาไหนนะ เริ่มจากทำอะไรยังไงแล้วก็ทำต่อเนื่องกันมาจนถึงยุคปัจจุบัน ที่จะเอาเทียนมาเป็นจำรักเป็นเรื่องราวใน ในชาดก เรื่องราวในในพระไตรปิฎกอะไรต่างๆนะรถแห่เทียนก็จะมีการทำประกวดกันนะ ความหมาย หนักๆเข้าก็เอาเรื่อง ของฮินดูเข้ามาปน <laughs> มีพระศิวะมีมีอะไรต่างๆนะทรงพญาครุฑผสมปนเปแต่ไม่เป็นไรอาพุทธกับพราหมณ์เราอยู่ด้วยกันได้ดังผาสุกนะ ก็ ก็เป็นประเพณีที่ทำกันมา แห่เทียนสวยๆเนี่ยครั้งพุทธกาลยังไม่มีแต่ผ้าอาบน้ำฝนน่ะมี ส่วนแห่เทียนสวยๆมีมาในยุคหลังๆด้วยความศรัทธาของเริ่มจากชนชั้นปกครองก่อน ชนชั้นปกครองที่มีกำลัง นะมีกำลังทรัพย์มีกำลังบริวารแล้วก็มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทำจำหลักสวยๆ ส่วนชนชั้นอื่นก็รวมตัวกันสิ <laughs> เมื่อไม่มีกันเยอะเราก็มารวมตัวกันอืมปรารภเหตุอยากจะทำบ้าง ก็เลยทำกันมาสืบเนื่องถึงทุกวันนี้ นะ เราจะทำต่อไปในอนาคตนะ คำถามข้อต่อมาอานิสงส์การถวายแสงสว่างมีผลอย่างไร ตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ อ่า ทิปะโทโหติจักขุโก ผู้ให้แสงสว่างชื่อว่าให้จักษุ การที่พระภิกษุสามเณร จะดูหนังสือธรรมะเพราะอาศัยแสงสว่าง อาศัยแสงสว่างนะ ท่านก็สามารถศึกษาพระธรรมวินัย ขัดฝึกหัดขัดเกลากายวาจาใจให้กิเลสเบาบาง เข้าถึงธรรมะที่สว่างไสว เอาธรรมะตรงนั้นมาแบ่งปันให้มนุษย์และเทวดาได้ดื่มด่ำในพระสัทธรรม เหตุแห่งปัญญาที่ท่านเกิดเพราะอาศัยแสงสว่าง ในการศึกษาธรรมะ นะแล้วเอาแสงสว่างนั้นไปคืนให้กับ ญาติโยมที่ให้การสนับสนุน นั้นผู้ให้จักษุชื่อว่า ให้ดวงตา คำว่าดวงตาในที่นี้คือ ดวงตาภายนอกนะ ดวงตาภายนอกจะมองเห็นถนนหนทางได้ดีเพราะอาศัยแสงสว่าง ดวงตาภายในก็เพราะอาศัยปัญญา นั้นถวายแสงสว่างก็จะทำให้เป็นผู้มีปัญญา มีสติปัญญาและมีดวงตาที่แจ่มใส นะ ไม่เป็นโรคในตาไม่เป็นอะไรต่างๆโดยสูงสุดก็คือนั่นแหละ ตามที่พุทธพจน์ได้ตรัสไว้ว่านัตถิปัญญาสมาอาภานะ แสงสว่างที่เสมอด้วยปัญญาไม่มี นั้นเริ่มต้นจากการถวายแสงสว่างแสงเทียน ปัจจุบันก็เป็นเทียนพรรษาก็เป็นไฟนีออนนะ หรือจะเป็นค่าไฟก็ได้ <laughs> บางทีพระท่านก็โอ้โหไฟอาตมาก็มีอยู่เยอะแล้วนะแต่ค่าไฟเนี่ยยังไม่มีอ่าโยมอ่ะโยมต้องใช้ดวงปัญญา อาจจะตกแต่งเป็นเทียนเป็นอะไรต่างๆเอา เอ่อ ปุ๊บ ท่านก็จะแปลสภาพ พระท่านก็จะไปแปลสภาพให้เป็นแสงสว่างได้อีกทีหนึ่งนะอันนี้อยู่ที่ดวงปัญญาของญาติโยมนะบางทีขนเทียนไปเยอะ <laughs> ขนเทียนไปเยอะพระท่านก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะ เออ จุดยิ่งต่างประเทศไปจุดไฟมากเดี๋ยวก็อารามมันร้องไฟไหม้ผิดกฎหมายอีกหรือตามจากจังหวัดอะไรต่างๆอืม อ่าเป็นไฟนีออนอ่ะบางทีไฟนีออนมาถวายปีหนึ่งสามร้อยหลอด <laughs> ใช้ไม่หมดนะอ่ะโยมก็ใช้ดวงปัญญาว่าจะทำเช่นไรที่จะสนับสนุนแสงสว่างให้กับพระเณรท่าน นะ แต่การถวายแสงสว่างก็นี่แหละ เป็นชื่อว่าให้จักษุให้ดวงปัญญาผู้ที่ให้จักษุให้ปัญญาก็ย่อมได้จักษุ และได้ปัญญา สนองกลับมาด้วยตัวเราเอง นะ ก็ขออนุโมทนา เพราะนั้นสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน ขอความสว่างไสวภายนอกด้วยดวงตาและความสว่างไสวภายในด้วยปัญญา จงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ เทอญเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะในเรื่องราวความกระจ่างชัดของ การเข้าพรรษานะคะของพระพุทธศาสนาที่ขยาย ไปทั่วโลกเจ้าค่ะเกิดความเข้าใจเรื่องราวของภูมิอากาศภูมิประเทศก็เป็นปัจจัยให้เราดำรงชีวิตที่แตกต่างแนวคิดก็แตกต่างเจ้าค่ะแล้วก็เรื่องของเทียนพรรษาโยมก็ดูเทียนแห่เทียนมาตั้งแต่เด็กๆค่ะแต่ก็ไม่เคยทราบว่าโอ้โคราชเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ตอนนั้นเด็กๆโยมก็ได้ดูมาตลอดต่อเนื่องนะคะแต่ว่าพอพอพระอาจารย์ได้มาพูดถึงอุบลราชธานีนะคะโยมก็นึกถึงว่าโอ้ก็อุบลเขาเมืองนักปราชญ์โคราชเขาเมืองนักรบ <laughs> โคราชก็เลยเรื่องของปัญญาแต่ก็ติดตามมานะคะช่วงนี้แม้ว่าโคราชจะซบเซาไปแต่ว่าปีนี้นะคะแห่เทียนพรรษาของเราก็อลังการก็คิดว่าทุกครั้งที่ได้เห็นก็จะได้ถวายเป็นพุทธบูชาเจ้าค่ะค่ะกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เจ้าค่ะเรียนเชิญทุกท่านถวายความเคารพพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
สุขสงบสว่างไสวสมความปรารถนาดังใจทุกท่านเทอญ